ครับผม
แม่นบ่พอสร้าง
แมน
จังใดก็ต้องเบิ้ลล่ะเพราะว่ามันเคยเป็นนะ
ครับผม
เออมันบ่เคยมางวดเดียวแล้วก็ทิ่มเฮาไป
อ่า อ่า
มันต้องมา
ครับผม
เอาบัดนี้เอารัฐบาลไทยมาเบิ่งกันก่อนอันนี้
ครับผม
อันนี้คือตำลาวเนาะ
ครับผมอันนี้ตำเล่าครับเดียวกันกับรัฐบาลไทย
เออ กับรัฐบาลไทยมันสุดเดียวกัน
ครับผมอ่า
พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อ
ครับผม
วันที่สิบห้ากับวันที่สิบหกเนาะภาษาเนาะ
ครับผม
มันเป็นเลขตัวเดียวกัน
ครับผม
สิบห้ากับสิบหกนี่เป็นเลขตัวเดียวกัน
ก็ที่เหลือก็ที่เหลือแต่รับ
เออ ตำไทยตำลาว
ชุดเดียวกันครับผม แต่ว่าเน้นคนละตุ
อันนี้ตำไทยอยู่ทั้งใดละทั้งซ้ายบ่
ครับ
อันนี้ตำลาวอันนี้ตำไทย
ครับผม มีวันที่อยู่ดอกใกล้เคียงกัน
เออ
แต่ว่าสิรุ่นตำเล่าวกันยังรุ่นตำไทย
แมนเปิดของอันหมู่พะแน่นบัดนี้เอาทับกันเลยเออนี่แหละอยู่ข้างใต้กันนี่แหละเพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นบ่เคยหลุดงวดนี้มันได้ตัวใด
ครับผม ได้หกบ่หรือได้อย่างนี้ ผมก็ลืมเหมือนกันโอ้เจ็ดเม็ดเดียว
โอ้ได้ได้เจ็ดตัวหั่นน่ะ
อืม อืม
ได้เจ็ด
ครับผม
เพราะเลขก็แม่นอยู่เด้บ่เคยหลุดน่ะ
ครับผมเจ็ดเม็ดเดียว วิ่งเพื่อนให้มาเพื่อนจับคู่ให้ก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าอันนี้เลขฝันโบสร้างหรอกครับผมไออันนี้เก้าหนึ่งนี่คือ เอฟ ซี เพิ่นตีให้
อืม
ผมตีเอาเองคือสามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้า
ไอ้ฝันว่าได้ไปใส่บางกุ้งนั่นแหละ
สามศูนย์อันอันศูนย์เก้าก็เอาไว้จักเล็กจักน้อยนี่ล่ะ
เอาอยู่แล้วล่างอะนะ
บ่รู้ว่าเลขบ่รู้ว่าเลขมาจากไสเจ๊แดงนี่ใส่หลายขนาดเลย
อืม โอ้ยอันนี้ผม
อันก็เลขมันเป็นเลขเจ๊แดงจะบ่รู้ว่าเพิ่นเอามาจากไส
ผมก็หาแต่ตองวดคือกันล่ะ
อืมศูนย์เก้านี่
ครับผมก็ลงให้แต่ตองวดเลยนี่สามศูนย์เก้านี่
อันนี้คือตำไทยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
บาดนี้เอาของอันพอสร้างให้เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเนี่ยเพราะมันเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
มันเป็นเลขตัวเดียวกับตำลาวชุดชุดเดียวกันเลยล่ะ
ครับผม ครับผม
มันหลายเออนั่น
อืม
โอ้ยจนหล่นหน้าจอบ่ได้หรอกว่าสร้างเอาซ้ำนี่ละเอาตามนี่ละ
เตรียม อ่า ครับผม เอารับบ่ครับ
เอาอยู่อ่ะ
กะ
เอฟ ซี มันตรงกันบ่ล่ะ
บ่ตรงแล้ว
เนี่ยมันบ่ตรงกัน พี เอฟ ซี เพิ่นมาเอาเอาก็ได้
อ่าใช้กระดาษ
กระดาษทั้งใต้นี่เอาอันนี้ออก
นี่
เอาวางไว้ทั้งข้างล่างก็ได้
มาละใส่มันเบิดรถ
บ่ยันก็เจ้าอันนั่นนะเพราะว่าเพิ่นเอิ้นกินข้าวตลอดเหรอ
โอ้ยบ่เป็นหยังกินก็กินไปก่อนรถ
เวลาพักเที่ยง
คนหลายแห่งดีเอาหน่อยแห่งดีตัว
โอ้
ผมไม่ได้นั่งผู้เดียว
มันก็เจ้าสิจงแตะหัวไว้ให้เห็นบ่
โอ้ย
สิเหลือแต่หัวที่ไก่น่ะต้มไก่มันสิเหลือแต่หัวอยู่เด้ตอนก็ยังไข่กูหัวบ่หลุดอยู่เด้ล่ะเนาะเอาพี่น้องมาเบิ่งเลขลับกัน ให้หาติ ห้าห้าหนึ่ง เลขลับวิ่งห้าตัวเดียว ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด
อ้าวเออแม่น
แมนอยู่ สิบหกกันละ
จะแก้วครับเพิ่นอยากเอาไปจับใส่เลขเพื่อนผม จับใส่เลขไอ้ วิ่งผมไปสั่นแล้ว ห้าเม็ดเดียว รับช่างคม
หาตัวเดียวเนาะ
ครับผม
เอาพอสร้างไปกินเขาซะขอบคุณหลายๆเดี๋ยวสิอ่านทีละอย่างดอก
มา
อ่า
ครับผม
อืมหมู่กระเจ้าเอิ้นตะโดนนะ
เออบ่เป็นหยัง
เอาพอสร้างขอบคุณหลายๆครับ เอาพี่น้องมาอ่านมาทวนกันอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสร้างคมเพิ่นกะ เพิ่นก็เอิ้นกินข้าวกัน สองรอบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เกรงใจเพิ่น ของพ่อสร้างเพิ่นก็ยังตัวเก่าตัวเดิมเนาะพี่น้องเด้อ ตัวเก่าตัวเดิมบ่เปลี่ยนแปลงอีหยัง เพิ่นก็ให้วิ่งสองกับสามเพิ่นก็เน้นสองคือเก่าพี่น้อง บนล่างเด้อพี่น้องเด้อบนล่างสองกับสามเพิ่นเน้นที่สอง สองหกสองเจ็ดสองแปด แล้วก็สามหกสามเจ็ดสามแปด นี่แหละตัวเพิ่นเน้น สองเจ็ดสองแปดนี่ตัวเพิ่นเน้นตัวเพิ่นเด่นเพิ่นของพ่อสร้าง ส่วนเลขสามตัวนี่ สามสองเจ็ดนี่เป็นตัวเน้น เจ็ดสองแปดนี่เป็นตัวร่อง อันนี้ของพ่อสร้างเด้อพี่น้องเด้อ ที่ให้เบิ่งเทละเจ้า กับของหมู่เพิ่น เออเลขเลขหมู่เพิ่นพ่อสร้าง เลขของพ่อสร้างแต่เพิ่นให้มาเพิ่นได้หลุดจากงวดเด้อพี่น้องเด้อ สายวิ่งสายแลนเด้อพี่น้องเด้อ สายวิ่งสายแลนนี่เลขหมู่สร้างคมนี่ ยังบ่หลุดจากงวดเด้อพี่น้องเอ้ย เอาทีละอันพี่น้องพี่น้องจะไล่ตาแคปหน้าจอเอา เลขวิ่งของเพิ่นบ่เคยหลุดเด้อพี่น้องเด้อ งวดเบิ่งหนึงเพิ่นก็ให้หก มันก็เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้เป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นจับคู่กับเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า ส่วนเลขวิ่งเพิ่นให้เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าที่จับคู่ อันนี้เลขพอสร้างเพิ่นฝันตรงนี้เพิ่นเริ่มมาเขียนใส่นี่ เพิ่นฝันว่าได้ไปใส่บังกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยตีเป็นเก้าหนึ่งให้เพิ่นแต่ว่ากุ้งบ่เน่า คันคนเห็นฝันเห็นว่าอาจเห็นฝัน เกี่ยวกับกุ้งมันต้องเป็นมันเป็นเก้าหนึ่งนะเนาะพี่น้องเนาะ จัดก็เลยตีให้เพิ่นนี่ นี่ส่วนเขาจะตี สามศูนย์เก้านี่ของภาษาเพิ่นก็เลยมาตีเป็นเก้าหนึ่ง พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาอันนี้ของหมู่เพิ่น เลขวิ่งเพิ่นเก่งเด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งตัวเดียวนี่ ยังบ่เคยหลุดเด้อเข้าทุกงวดเด้อเลขวิ่งเพิ่น ส่วนเลขลับเพิ่น เลขลับของพ่อสร้างเพิ่นเอามา งวดบ่หนึ่งบ่เข้าเด้พี่น้องงวดบ่หนึ่งหันหลุดเด้ งวดบ่หนึ่งหันหลุด มันว่างสิใส่กันว่าไดพี่น้องมันนั่นน่ะเห็นบ่ งวดบ่หนึ่งหันหลุดเด้ อืม อันนี้เพิ่นก็ให้บนล่างกัน เพิ่นเฮ็ดเป็นบนล่างแต่พอสร้างเพิ่นบ่ได้เขียนบ่ล้อเนาะ รับสร้างคมใดมานี่ เพิ่นให้หานี่ งวดบ่หนึ่งบ่เข้าเด้ เอาจับใส่กันบ่เป็นจังไดพี่น้องเนี่ย เอาเอาเลขลับกับเลขหมู่สร้างคมมาจับใส่กันเอาเลขเด่นมาจับใส่กันนี่ เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่เป็นไงนี่ตาเพิ่นก็จับให้อยู่นี่ ห้าเจ็ดเพิ่นจับให้อยู่ พี่น้องมักบ่ เอามาจับใส่กัน เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอา มันวางใส่กันสามใบว่าอะไรมันหล่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ของเลขลับได้อพี่น้องเด้อ อันนี้ของหมู่สร้างคมนี่ แม่นๆบ่เคยหลุดเด้อเลขสายวิ่งสายแล่นก็ได้ อันนี้ของสร้างคมบาดนี้เอาแคปหน้าจอเอาบาดนี้พี่น้องเอา มักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็ หาลอตเตอรี่กันเด้อ ฟ้าวๆหามีเวลาอยู่มือเดียว เฉพาะมื้อนี้ มื้ออื่นก็แม่นสี่โมงแลงแล้ว นะขอบคุญขอบคุณสังคมหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกันเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม